ชอบรถคันนี้จริงๆมันห้ามใจไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับก็สามารถติดต่อหาผู้ขายได้โดยตรงนะครับมีรายละเอียดข้อมูลทั้งรถและผู้ขายอยู่ในคลิปวิดีโอหรืออีกทีหนึ่งก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะครับ อย่าลืมและอย่าพลาดกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องของเราไว้นะครับรถดีๆมีมาเป็นประจำท่านจะได้รู้ก่อนใครและตัดสินใจได้เร็วกว่าแน่นอน เห็นคันนี้แล้วนี่รู้สึกว่าจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนรถสักทีแล้วใช่ไหมเนี่ย เห็นคันนี้แล้วมีความรู้สึกว่าดีใจแทนกับเจ้าของคนใหม่ที่จะได้รถคันนี้ไปครอบครองเลยนะครับแม่ ดูแลมาดีจริงๆช่องทางที่ท่านจะติดต่อเจ้าของรถผู้ขายได้ก็อยู่ในคลิปวิดีโอนี่แหละนะครับก็จะขึ้นเป็นรายละเอียดข้อมูลของผู้ขายเอาไว้ท่านก็เอาเปิด Facebook เอาไป search หาเจอก็ติดต่อได้ทันทีนะครับ รถแบบนี้นะครับก็เรียกว่าอะไรวิ่งดีแอร์เย็นประหยัดน้ำมันเท่านี้ก็สบายไปเกินครึ่งแล้วครับ จะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะรถดีขนาดไหนแพงขนาดไหนหรือว่าถูก ขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คนขับครับนิสัยการขับของเราก็ระมัดระวังตัวนะครับอย่าให้สร้างปัญหากับคนอื่นอย่าให้เป็นปัญหากับคนอื่น ก็มันก็จะไม่เกิดปัญหากับเราเช่นกันนะครับ วัสดุแต่ละชิ้นส่วนระดับพรีเมียมทั้งนั้น รถคันนี้นี่มันเรียกว่าครบเครื่องจริงนะทั้ง ภายนอกภายในผมว่ามัน คือ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเยอะแล้วอ่ะ กดติดตามทุกช่องทางของเราเอาไว้นะครับกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ครับ ยางรถยนต์ก็ตรวจสอบซะหน่อยครับจำง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนมากนะรถอะไรก็แล้วแต่เติมเข้าไปสามสิบปอนด์นะฮะเวลาไป เติมที่ปั๊มอ่ะ ไม่ต้องคิดมากเลยจะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้แหละครับสามสิบนะ